สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ ทุ่งดอกกระเจียว ที่อุทยานแห่งชาติไทรทอง บริเวณผาหำหด นะฮะ ตอนนี้ 4:30 หมอกเต็มทุ่งเลยนะครับ หลังจากเจอฝนตก สวยงามมากบรรยากาศอย่างนี้ หายากมากๆนะครับ ในชีวิตหนึ่งต้องมาสัมผัสกับ อากาศที่สดชื่น นะฮะหมอกในป่าในธรรมชาติ ธรรมชาติสุดๆเลยนะครับ มากับทีมงานนะครับ ทีมงานเดินไปข้างหน้า มองไม่เห็นกันแล้วนะครับ หมอกลงหนามาก เดี๋ยวเราจะพาไปดูทะเลหมอกถ้าโชคดี ช่วง นี้เชิญมาเที่ยวนะครับ ที่ อุทยานแห่งชาติไทรทองที่ผาหำหดและ ทุ่ง บัวสวรรค์1อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิเป็นใช่ครับ โอ้วันนี้บรรยากาศ หน้าผาหำหดนะครับ
ที่นั่งไม่ใช่อะไรกลัว
นี่ มีบรรยากาศคือมีหมอกมีเมฆมีหมอกมองไม่เห็นอะไรด้านล่างเลยนะครับหน้าผานี่เป็นไงบ้าง
สบายดีค่ะ
สบายดีไปอีกได้ไหม
ไม่ได้แล้วค่ะ
ออกไปเล่มสุดเลย โอเค
หามหมดหามหมด
ครับโอเคครับ
โอเค